ไอ้ตัวเราผู้ให้ค่ากับปรุงไอ้ตัวเราไม่เป็นผู้ไม่ให้ค่ากับปรุง เพราะตัวมันไม่มีตัวเราไงมันไม่มีอะไรเลย ไอ้ตัวเราเป็นผู้ให้ค่าตัวเราเป็นผู้ไม่ให้ค่ากับปรุงหมดไอ้ตัวเราเนี่ยเป็นคนปรุงไม่ใช่ว่าเราไปมุ่งเอาตัวเราไปมุ่งดูตรงความปรุง ไอ้ตัวเราผู้ไปให้ค่าความปรุง ไอ้ตัวเราพยายามจะไม่ให้ค่าความปรุงไอ้ตัวนี้คือคือตัวร้ายหรือตัวปรุง แต่เราไม่เห็นมันไง เราพยายามจะเอาตัวเราเนี่ยไปจี้ใส่มัน ไปจี้ใส่ตัวปรุงแต่ง แต่เราไม่เห็นว่าไอ้ตัวที่ไปให้ค่าต่อความปรุงแต่งที่เราจะไปทำลายมันเนี่ยคือไอ้ตัวเรานี่เนี่ยก็คือปรุงขึ้นมาเหมือนกัน
คือไอ้ตัวนี้คือขอข้ามแพร่ร้ายเลย
เออมันเป็นตัวปรุงอ่ะมันก็เป็นตัวปรุงแต่ถ้าเราเห็นว่าทุกอันตัวปรุงหมดเพราะว่ามันทุกอย่างมันมาจากความไม่มีไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นความเป็นตัวเราที่จะไปทำลายอะไรก็ตามมันก็คือตัวปรุง
แล้วแสดงว่าปรุงว่าตัวเราไม่มีเนี่ยก็ก็แสดงว่ามันก็เป็นความคิดเป็นตัวปรุงมาเหมือนกัน
ก็ปรุงเหมือนกัน ถึงมันจะปรุงว่าตัวเราไม่มีตัวเราไม่มีมันก็มาจากความปรุงมันก็ปรุงขึ้นมาจากปรุงจากความไม่มีอะไรขึ้นมาแล้วก็ปรุงขึ้นมาว่าตัวเราไม่มีตัวเราไม่มีไอ้ความปรุงเนี่ยหมายถึงว่า เรียกว่าการกระเพื่อมขึ้นมา จากความไม่มีอะไรกระเพื่อมขึ้นมาไหวตัวขึ้นมาเป็นคลื่นเป็นเวฟเป็นไวเบรชั่น มีการสั่นสะเทือนขึ้นมา ภาษาเรียกว่าคิด เรียกว่าคิดปรุงแต่ง ภาษาอังกฤษเรียกว่า thinking ภาษาจีนเรียกว่าอะไร ภาษาปัจจุบันเรียกว่าอะไรฮะ
เสียงฝาครับ
ฮะ
เสียงฝา
เออ ก็เนี่ยแล้วแต่ว่าภาษาใครภาษามันมันจะมันจะไม่เรียกว่าปรุงแล้ว เพราะว่ามันปรุงภาษาใครภาษามัน ปรุงเป็นตัวเราขึ้นมา ตัวเราที่ให้ค่าตัวเราที่ไม่ให้ค่าไอ้ไอ้ตัวเราที่ไม่ให้ค่า ไม่ใช่ว่าเราไปเอาตัวเราไปมุ่งที่จะไม่ให้ค่า เราจะเอาตัวเราไปมุ่งที่ว่าจะดับมานะ เราเห็นว่ามานะเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ดี เราจะเอาตัวเราเนี่ย มุ่งที่จะไปเห็นอาการของมานะจะไปดับมานะแต่ไอ้ตัวเราเนี่ยมุ่งที่จะไปดับอาการของมานะในปัจจุบันขณะนั้นเนี่ยอันนี้คือ เราไม่เห็นว่ามันเป็นความปรุงแต่งขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแล้วก็ก็ปรุงขึ้นมาเป็นเวฟขึ้นมาเป็นคลื่น แต่ไม่ได้มีตัวเราจริงๆหรอกไอ้ตัวที่ไม่ให้ค่าหรือตัวที่พยายามจะไปดับอะไร หรือไอ้ตัวที่พยายามจะไม่ให้ค่ามันก็ปรุงขึ้นมาเหมือนกันในตัวพยายามไม่ให้ค่า คือทุกอย่างมันมาจากความไม่มีอะไรหมด ตั้งแต่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือโลกดวงดาวดวงจันทร์จักรวาล ในจักรวาลทั้งหมดระบบสุริยะจักรวาลทั้งหมดเนี่ยคือมันปรุงมาจากความไม่มีอะไร ในไอ้ตัวเราทุกคนที่อยู่บนผิวโลกเนี่ยมันก็เลยโลกเนี่ยมันก็เกิดมาที่หลังความว่างเปล่า แล้วเพราะฉะนั้นไอ้คนทุกอย่างทุกอย่างที่อยู่บนโลกเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมา เพราะมันเกิดขึ้นมาที่หลังโลกอีกพวกเราอะ เพราะฉะนั้นไอ้โลกยัง ยังมาจากความไม่มีเลย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเราเนี่ยอยู่บนผิวโลกมันที่มาจากความไม่มีอ่ะ เพราะฉะนั้นทั้งร่างกายเนี่ยมันปรุงขึ้นมาจากความไม่มี และเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนามก็ปรุงขึ้นมาจากความไม่มี ไอ้จิตก็ไม่มีอยู่จริงไงมันปรุงขึ้นมาจากความไม่มี แล้วก็ดับไปปรุงขึ้นมาจากความไม่มีแล้วก็ดับไปปรุงขึ้นมาจากความไม่มีแล้วดับไป คือ เราไม่เห็นในตอนที่มันปรุงปรุงมีตัวเราแล้วเราไป พยายามไป เพ่งจ้องไปสังเกต ไอ้ตัว ไอ้ตัวมานะอวิชชา ตัวมานะตัวฟุ้งซ่านตัวอวิชชาเพื่อจะดับมัน แต่ความจริงอ่ะไอ้ตัวเราที่จะไป เพ่งจ้อง ตัวมานะอาการที่เป็นมานะตัวตัวฟุ้งซ่านตัววิชาเป็นไอ้สังโยชน์ตัวที่แปดตัวที่เก้าที่สิบอ่ะไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวเราไม่เห็นมันก็เลยกลายเป็น เป็นมานะเป็นตัวฟุ้งซ่านเป็นตัวอวิชชาตัวใหม่ซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆ มันปรุงซ้อนกันขึ้นมาเรื่อยๆไอ้ตัวเราที่เราพยายามไปไปดับไอ้กิริยาการก่อนหน้านั้นน่ะ มันจะเป็นมานะซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆเป็นมานะตัวฟุ้งซ่านตัวอวิชชาซ้อนเป็นตัวใหม่สร้างขึ้นมาเรื่อยๆสร้างเป็นตัวใหม่สร้างมาเรื่อยๆสร้างมาจากความไม่มีอ่ะ แล้วก็จะซ้อนขึ้นมา เข้าใจไหม
เพราะเราก็ ก็แค่เห็นแล้วก็รู้
ก็รู้ไอ้ตัวที่จะเข้าไปเห็นมันน่ะ
ที่จะเข้าไปจัดการ
ทันมันนั่นต้องทันทันไม่ใช่ว่าเอาเอาตัวเราไปไล่ทันนะ ต้องรู้ต้องทันความ จากไม่มีแล้วปรุงมันความมีขึ้นมาใน ในใจเรา
ค่ะ
จิตหรือใจมันคือความไม่มี แล้วอยู่ๆมันก็ปรุงเป็นตัวเราเนี่ยไปพยายามไปไล่ดูอาการของมานะ ความฟุ้งซ่านแล้วอวิชชา ที่เป็นไอ้สังโยชน์ตัวที่แปดที่เก้าที่สิบ เมื่อเราไม่เห็นมันแล้ว แต่เราไม่เห็นนะมันก็จะแสดงอาการออกมาเรื่อยๆนะ แสดงพฤติกรรมเขาเรียกหลวงปู่ดูลใช้คำว่าพฤติแห่งจิตถ้าเราสังเกตดีๆขนาดเราเนี่ยคุยกับกับโยมหมอเรื่องมานะ เรื่อง ตัวสังโยชน์ตัวที่แปดฟุ้งซ่านตัวที่เก้าอวิชชาตัวที่สิบแต่ขนาดเราคุยเมื่อมีบางตอนที่เราไปพูดแทรกหมอ
ใช่บางทีมันเห็นทันมันก็ไม่คือเห็นเลยเจ้าค่ะว่ามันจะพูดแบบ
เออหมอยังพูดไม่จบเนี่ยเราเนี่ยมีตัวเร่งออกมาจากข้างในแล้วสุดท้าย
แต่ไม่ไม่ใช่เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
เราก็ไม่รู้เท่าทันแล้วเราก็ปล่อยไปตามไปตามมัน คือเราเนี่ยบางทีเราเห็นแล้วเราก็ปล่อยไปตามมันคือ เราออกเป็นคำพูดไปเลยเราไปพูดแทรก ไปพูดแทรกพูดเร่งหมอ ไปพูดแทรกอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีบางบางบางคำเนี่ยหมอก็พูดเนี่ยตอนนั้นดีมากเลยพอดีหมอเขาพยายามจะอธิบายเราเข้าใจแต่เราพูดอันอื่นขึ้นมาปุ๊บมันแทรกปุ๊บ มันก็เลยหมอเขาก็เลยสะดุดไปแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่อธิบายแต่คำเนี้ยที่หมอเขาพูดเนี่ยดีมากเลยหมอเขานี่เขาเก่งมากนะฉลาดมากเลยทันทัน ทัน ว่าที่หมอเขาพูดว่า อ๋อ หลวงตาย แม่ชี มา พูดกับหมอเรื่องมานะ นี่แสดงว่าหลวงตาเนี่ยรู้แล้วเห็นแล้วแล้วก็ หลวงตาเนี่ย ต้องการให้การบ้านให้ทำการบ้าน พอดีหมอเขาจะอธิบายแบบนี้ไง เราเรือหมอเขาจะอธิบายแต่ความใจร้อนของเราอ่ะแม้แต่ตอนที่สองเราก็ไปตัดตอนอีก ไปตัดตอนหมอก็เลย ลืมไปเลยที่จะพูดก็อึกอ้างอ้างไปเพราะไกลเก้าสิบเอ็ดนะ คือเราเราจะใจร้อนนะคือหมอพูดช้าเราก็พูดไปก่อนแล้วไปแทรกตัดตอนบางทีหมอเขาจะอธิบายทำดีๆมันเลยไม่ได้ หมออ๋อ นี่แสดงว่าหลวงตาให้การบ้านแหละ แสดงว่าหลวงตาให้การบ้านเด็ดมากเลยนะ ให้การบ้านที่เด็ดแหละ เพื่อดับมานะ ฟุ้งซ่านอวิชชาเลยตัวที่แปดที่เก้าที่สิบเลย เพราะว่าเออหลวงตาคงจะเห็นว่ามันจะดับได้ ในในทิฏฐิมาใน สังโยชน์ เห็นว่าเออมีวาสนามีแววที่จะดับสังโยชน์ได้จึงให้การบ้านไป ให้การบ้านไปไปหาหมอเดี๋ยวว่าหมอก็ตอบกลับมาเอง แต่เราไม่ทันนะ เวลาเราไปพูดแล้วเรามีมานะมี มานะสังโยชน์ตัวที่แปดฟุ้งซ่านตัวที่เก้าตัวเร่ง
ไม่ไม่ทันอีก
ไม่ทันแล้วก็มีอวิชชา คือมันมันปรุงในตัวตนของเราขึ้นทั้งหมดเลยมีเขามีเรามีเรามีเขาไม่ยอมหมอพูดช้าเดี๋ยว พูดจะไม่ทันใจพูดแทรกเลย เร่งมันมีตัวเร่งเร่งในจิตตัวเร่งในจิตเราไม่เห็นเราไม่รู้ตัวทัน ไอ้ตัวเร่งเนี่ยคือตัวฟุ้งซ่านตัวอุทธัจจะมันตัวที่เก้าสังโยชน์ตัวที่เก้า ความไม่รู้ตัวความไม่รู้ความจริงว่าตัวตนมันไม่มีเรามีสังขารเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไร ไอ้ความไม่รู้ว่าตัวตนของเราไม่มีมันไม่มีตัวเราหรอกที่จะไปดับมานะ ดับความฟุ้งซ่านอุทธัจจะดับอวิชชามันไม่มีแต่ความไม่รู้อ่ะตั้งตัวเรามีไว้แล้วก็เอาตัวเรามุ่งที่จะไปถามหมอเขาเนี่ย ให้ดับ ความเป็นตัวตนดับมานะดับ ตัวเลขดับตัวฟุ้งซ่านดับอวิชชาแต่จริงไอ้ตัวที่เราตั้งไว้เนี่ยคือ ตัวมานะตัว ฟุ้งซ่านตัวอวิชชาเสียเอง ทำการบ้านให้มันเข้าใจแต่ก่อนพอเข้าใจยังไง รู้แจ้งไงก็ไปเล่าให้หมอเขาฟัง ไปไปทบทวนกับเขา พวกที่น้อยๆพวกที่หงุดหงิดว่ากูอีกแล้วอะไรเนี่ยคือตัวมันใหญ่มากมันเลยไม่เห็น คือความจริงถ้าเราละเอียดละเอียดหน่อยเดียวเราก็เห็นแล้ว ไม่ใช่มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยแต่มันมันมันยืนพื้นไว้มันไม่แก้ เพราะว่าไอ้ความเป็นกูเนี่ยมันมันก็จะหงุดหงิดขึ้นมานะ หงุดหงิดไม่ได้อย่างใจพอใจกูจะต้องทำงี้ให้ได้ เนี่ยความจริงสังเกตเองง่ายเลยไม่สังเกตเองปฏิบัติไปไม่สังเกตเพราะไม่สังเกตมันก็เลย มันก็ตายฟรีเดี๋ยวมันจะตายฟรีไม่ได้แก้ มันมันปล่อยให้ทิฏฐิเป็นทิฏฐิ มันไม่ได้แก้ปล่อยทิฏฐิเป็นทิฏฐิเข้าใจไหม ก็ต้องทำความเข้าใจสิ จับโง่ให้มันหายโง่ หลายอันนะมีทิฏฐิมันเห็นความจริงสังเกตง่ายๆก็เห็นอยู่แล้วมันเราไม่ต้องไปบอกว่าจี้ใส่บอกว่าอะไรบ้างมันเป็นอยู่แล้วทุกปัจจุบันหงุดหงิดฟุ้งซ่านก็บอกให้ทำอย่างนี้กูจะทำอย่างนี้อย่างนี้กูจะทำไม่ได้ ไอ้อย่างนี้มัน แล้วก็บอกว่าอันนี้มันเป็นสังขารห้ามมันไม่ได้ โอ้ยไอ้นี่ อะไรก็อ้างว่าสังขารห้ามมันไม่ได้ สังขารเป็นอนัตตาห้ามมันไม่ได้ อันนี้มันเป็นทิฏฐิ แบบนี้มันเป็นนิสัยติดมาสันดานมานานแล้ว โอ้ยเราจะปล่อยเป็นอย่างนี้เหรอ มันต้องหายโง่ตัวตนมันไม่มีแต่แรกมาจากความไม่มีอะไรก็อธิบายเขาก็พยายามพยายามอธิบาย แต่เรามันไม่ฟัง